สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ ติดตามทางช่อง YouTube นะครับกับวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือนนะครับ วันนี้ เป็นช่วงอากาศ หนาวนะครับผมแล้วก็ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ วันนี้จะพามาพูดถึง แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปูนานะครับที่เราจะนำมาเลี้ยงนะครับ สำหรับปูนาว่าเราควรจะ ใช้สายพันธุ์ไหนนะครับในการเลี้ยงที่ เป็นสายพันธุ์ที่ดีนะครับที่จะเหมาะสมในการที่จะเลี้ยง ในเชิงการตลาดนะครับ แล้วก็ สายพันธุ์ที่ แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับ เลี้ยงแล้วรอดนะครับอัตรารอดเยอะนะครับ ไม่ไม่มีการตายนะครับ แล้วก็มีความ สมบูรณ์นะครับ รวมไปถึงรูปร่างนะครับ ที่มันมีขนาดใหญ่นะครับผม ก็จะมาพูดถึงนะครับวันนี้ ก็ที่เราทราบกันดีแล้วนะครับในในตลาดนะครับตลาด ปูนานะครับที่เขาเลี้ยงกันนะครับตอนนี้ก็คือ ที่เรา นิยมเลี้ยงนะครับก็จะมีสองสายพันธุ์หลักๆนะครับก็ จะมี อยู่สองสายพันธุ์นะครับ สองชื่อนะครับ โดยทั่วไปนะครับที่เราเรียกกันก็จะมี พันธุ์กำแพงนะครับพันธุ์กำแพง แล้วก็พันธุ์พระเทพนะครับ ซึ่ง สองสายพันธุ์นี้ถ้า เราไปศึกษานะครับใน Google นะครับ นะครับเราไป search ดูนะครับใน อินเทอร์เน็ตนะครับมันก็จะ ไม่มีชื่อนะครับที่มาที่ไปของ ชื่อปูนาสองสายพันธุ์นี้นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการเรียกจาก ที่ นำนำมานะครับนำนำมาตั้งแต่แรกนะครับอาจจะมาจาก จังหวัดกำแพงหรือเปล่าถึงได้เรียกกำแพงน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ที่จริงแล้วตามหลักวิชาการก็จะเรียกเป็นแบบ ก้ามหนีบม่วงนะครับก้ามหนีบแดงนะครับ ผมจะเรียกแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ สำหรับสองสายพันธุ์นี้นะครับก็จะเป็น สองสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงนะครับใน ใน ในฟาร์มปูนานะครับซึ่งก็ มันมีลักษณะพิเศษนะครับคือมันก็จะมีลักษณะที่ลำตัวใหญ่นะครับลำตัวใหญ่แล้วก็ ทน ต่อการ เลี้ยงนะครับเป็นอย่างดีนะครับก็คืออัตราตายมันน้อยนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วนะครับซึ่งก็จากประสบการณ์นะครับที่เราได้อยู่กับปูมาเกือบสามจะสี่ปีแล้วนะครับก็ พอจะทราบนะครับว่า ปูสายพันธุ์ไหนที่มัน แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็มันมันมันมีอัตรารอดที่ดีมากนะครับคือมันตายยากนะครับ ก็ผมเคยนำบ่อนะครับซึ่ง บ่อวงบ่อนะครับก็มาขังไว้นะครับเป็นสายพันธุ์กำแพงกับ สายพันธุ์พระเทพซึ่งมีอายุแล้วก็ไซส์เท่ากันนะครับ เราพบว่า สายพันธุ์ที่ ที่มันมีอัตราการรอดนะครับ อัตราการรอดดีนะครับก็คือสายพันธุ์ ก้ามหนีบม่วงนะครับหรือเราเรียกกันก็คือ พันธุ์พระเทพนะครับซึ่งสายพันธุ์ตัวนี้ ก็เป็นสายพันธุ์ที่ แข็งแรงนะครับ ตายยากมากนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งน้ำไม่ได้เปลี่ยนหลายวันแต่เขาก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้นะครับดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ แล้วก็มีลักษณะลำตัวที่ใหญ่นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมา มาพูดถึงเลยนะครับในบ่อเลยนะครับก็จะเป็นปูตัวอย่างนะครับที่ผมจับมาไว้นะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะออก สีม่วงนะครับสีม่วงแต่ว่ากล้องไกลนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าอยู่คนเดียวตั้งกล้องคนเดียว อันนี้เป็นพันธุ์ พันธุ์ พระเทพนะครับหรือเราเรียกว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือก้ามหนีบม่วงนะครับก็จะเป็นสีม่วงเลยนะครับ ก็จะมีลำตัวใหญ่นะครับ เนี่ยนะครับเป็นปูที่แนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ หรือท่านใดที่กำลังหาพันธุ์ว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์ไหนนะครับแนะนำให้เลี้ยงเป็น ก้ามหนีบม่วงนะครับหรือว่าพันธุ์กำแพงนะครับเพราะว่ามันแข็งแรงนะครับ สายพันธุ์นี้แข็งแรงกว่าตัวอื่นเลยนะครับก้ามหนีบม่วงนะครับ การลอกคราบดีนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ก้าม หนีบแดงนะครับ กล้องไกลไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ไซส์ก็จะประมาณใกล้เคียงกันนะครับสองสายพันธุ์นี้นะครับผม แต่ว่าอัตราการรอดนะครับ เลี้ยงแล้วมีอัตราการรอดดีก็คือต้องเป็นสายพันธุ์ พระเทพนะครับหรือก้ามหนีบม่วงนะครับแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เรามาพูดถึง สายพันธุ์นะครับประมาณนี้นะครับส่วน ปูนาที่เรา จับมาเลี้ยงตามทุ่งนานะครับที่เคย รับซื้อจากชาวบ้านนะครับที่เขาขุดมานะครับ ก็เอามาเลี้ยงมันมันก็ ตายนะครับตายง่ายนะครับซึ่งเป็นปูที่ อยู่ในโซนของภาคอีสานนะครับก็คืออย่าง ที่สวนของผมก็อยู่ที่สุรินทร์นะครับก็เคยเอามาทดลองเลี้ยงแล้วมันก็มีอัตราการตายเยอะ นะครับมันไม่แข็งแรงเท่าปูที่ เรานำพันธุ์มาจาก ทางภาคกลางนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าจะเลี้ยงนะครับก็ให้เป็น สายพันธุ์ก้ามหนีบ ม่วงแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีอัตรา การรอดที่ดีนะครับ ตัวโตนะครับแล้วก็ทนต่อโรคนะครับทนต่อสภาพน้ำ บางครั้งไม่ได้เปลี่ยนหลายวันนะครับ หรือไม่ได้ให้อาหารนะครับเขาก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับอย่างดีเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับถึงการ เลือกสายพันธุ์ว่าปูนาสายพันธุ์ไหนที่ แข็งแรงที่สุดเลี้ยงแล้วมีอัตรารอดเยอะอัตรารอดดีนะครับก็เป็น สายพันธุ์ก้ามหนีบม่วงเลยนะครับก้ามหนีบม่วงนะครับ หรือ ที่ฟาร์มเขาเรียกกันคือพันธุ์พระเทพนะครับผม โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จะพามา ทำเกี่ยวกับอาหารปูนานะครับเป็นปู เป็นอาหารสำหรับลูกปูนานะครับ ว่าเรา จะใช้สูตรไหนยังไงนะครับในการที่เราจะทำอาหาร เพื่อใช้ในฟาร์มนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับกดติดตามไว้นะครับว่า จะมีสูตรอะไรบ้างที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการ ทำอาหารลูกปูนานะครับแล้วก็ จะแนะนำการทำอาหารปู ตัวที่มันอายุ สี่ห้า เดือนด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เทพนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ